พรรคคอมมิวนิสต์จีนยังคงอ้างสิทธิ์ในเขตแดนทะเลจีนใต้อย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม กองทัพอากาศมาเลเซียรายงานว่า เครื่องบินรบของกองทัพจีน สิบหก ลำ บินเข้ามาในน่านน้ำมาเลเซีย โดยเข้าใกล้ชายฝั่งทางเหนือของมาเลเซียมาก ห่างเพียงแค่ประมาณ เจ็ดสิบ ไมล์ เครื่องบินรบของกองทัพจีนบินที่ระดับความสูงใกล้เคียงกับระดับความสูงของเครื่องบินพาณิชย์ มาเลเซียระบุว่าเหตุการณ์นี้ถือเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อเอกราชของประเทศและความปลอดภัยในการบิน รัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียเรียกร้องให้ทูตจีนออกมาชี้แจง แต่ปักกิ่งปฏิเสธว่าไม่ได้ทำผิดอะไร โดยบอกว่าเครื่องบินได้ดำเนินการซ้อมรบในเขตแดนของจีน ปักกิ่งอ้างสิทธิ์เอาเองในเขตแดนเกือบทั้งหมดในทะเลจีนใต้ ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศลงความเห็นว่าการอ้างสิทธิ์นั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย การอ้างสิทธิ์ของปักกิ่งทับซ้อนกับอาณาเขตของมาเลเซีย ทะเลจีนใต้มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ ภูมิภาคนี้เป็นเส้นทางเดินทะเลที่หนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของโลกและมีทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมาก ดูเหมือนจะไม่ใช่ครั้งแรกที่จีนบุกรุกน่านน้ำมาเลเซีย มาเลเซียกล่าวว่าเรือรบและเรือยามฝั่งของจีนเคยเข้าสู่น่านน้ำมาเลเซีย แปดสิบเก้า ครั้ง ระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า